สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man Road to Hero 0.0 กันนะครับในวันนี้นะครับ เราจะมา ดูวิธีการเล่นเกมนี้ให้มันสนุกโคตรๆนะครับผม ปิดเสียงก่อน นะครับ ถ้าอยากเล่นให้แยบสนุกสนุกนะครับผมจะต้องมีวิธีการนะครับผมแต่อย่าเพิ่งนะครับผม รับของก่อน ปั๊บปั๊บ โอเค อย่าเพิ่งนะครับท่านผู้ชมมันต้องรับของอ่ะ ผมเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะในเกมนี้นะครับผม ปิ๊บ ปั๊บ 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 มารับของ ปั๊บ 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 เดี๋ยวเรานะก่อนที่จะไปเล่นเราขอไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับผม ไปสุ่มกัน วิธีสุ่มกาชาก็กดเข้าไปที่ หนึ่งใบ จะได้ตัวอะไรครับท่านผู้ชมปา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  ปั๊บ ปั๊บหอยทากน้อยนะครับผม ขออีกตัวเดียวเดี๋ยวขอร้องเป็นตัว SR ก็ได้หรือไม่ก็ SSR ทาซึมาเกะจงมาอย่า ไป แฮมเฮสนะครับผมอ่ะอันนี้พูดถึงใบสุดท้ายแหละ อันนี้ผมจะไม่สุ่มต่อ ถ้าได้ตัวกากาก็จะไม่สุ่มต่อนะครับผม ได้ตัวอะไรเปี่ยง โอ้โห ตัวกาก็ไม่เป็นไร มันเสียเพชร มันเสียเพชรท่านผู้ชม เดี๋ยวเรานั้นก็จะมาเก็บ เพชรของไอ้เจ้าตัวละครต่างๆกันเลย นี่นะครับ ถ้าได้แล้วต้องเก็บแบบนี้เลยนะครับผม เก็บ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  ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเริ่มเล่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ไปเริ่มเล่นกันเลย กดเท้าไป อะไรนักหนาให้เราทำอะไรเก็บของ เก็บของเลยนักหนาไม่ต้องเก็บแล้วกดที่ต่อสู้กันเลย นี่ใส่ตัวใส่ตัว โอ้โหมีแค่นี้เองเหรอวะ เราจะไม่เอาลีลี่เข้ามาหรือว่าจะเอาลีลี่เข้ามาดี ไม่เอาลิลี่เข้ามาแล้วเอาจันในกายเข้าไปนะครับผมเป็นเพื่อนกับเจ้าซานิกไปเลย ดีครับ ไม่ทีมเราจะเป็นแบบนี้เลยเจ้าโมเมงไรเดอร์รออยู่ข้างหน้าไว้ดี อ้าวแล้วมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ หรืออะไรเอาอยู่ได้ไหม กดเริ่มต่อสู้กันเลย มาดิจ้าผม auto นะผมไม่อยากกดมือไปเลยครับผมตุบตับตุบตับเตียงเตียงเตียงโอ้ ulti มานะครับโป้งยกก้อนหินทุ่มเข้าไป แล้วก็ต่อยตบเตะตบติเอ้ย ulti ของแฮมเมอร์เฮดโอ้โหโคตรเท่โอ้โหครับครับเท่จริงเท่จริง จะที่ครับโยนจักรยานใส่โป้งอันนี้มันจะไม่ใช่การ boost damage เหมือนในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม จีนอตไปเลยครับผมปอมเปี้ยง ปัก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 เจ็ดในกาย ulti ยังไงโคตรเทพโบงต่อยหน้าหงายนะเป็นสายฟ้าเพราะมันเป็นหุ่นยนต์โอ้ my god โคตรแรงโคตรเทพสวยมากเลยทุกคน อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมอ่านไม่ออกแล้วครับผม อ่านไม่ออกอะครับ อ่านไม่ออกอะทำไงดี ดูเฉยๆละกัน ไททันยักษ์ที่ตำนาน ก็จะเหมือนในเกม One Punch Man เลยนะ แต่ว่าผมว่าเกมนี้ดูมีทางสวยกว่านะ เกมนี้ดูแบบเทพๆกว่า แต่ว่าไอเกมนั้นยังไงก็ แบบเอ้ย เกิดอะไรขึ้นอะท่านผู้ชม มันเกิด ภัยพิบัติระดับ อะไรขึ้น ต้องกดที่ตัวเจนอสเหรอ แล้วให้กดตรงเสื้อปุ๊บ อ๋อใส่เสื้อเหรอ โอเค ใส่ครบเซตไอตัวนี้ล่ะ ให้ทำอะไร กดอัพเหรอ เป๊บ ปั๊บ ไป เอ้าให้กดตรงเจ็ดไหนก็เอาเสื้อไง เสื้อคลุม ยังไม่มีและไปกันต่อ ทีมเราจะประมาณนี้นะครับผมไปตานี้นะครับผมเริ่มไปเลยครับถอยหน้าหงายไปปุกปักปุกปัก ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ EP ที่2ก็จะมานะครับ สำหรับเกมนี้ไอเกม One Punch Man The Strongest นะผมจะไม่เล่นแล้วนะเล่นแต่เกมนี้เพราะว่าเกม One Punch Man Strongest มันเต็มมากเลยเครื่องผมโคตรเต็มอะสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโยนใส่หน้าหงายไป เดี๋ยววันนี้นะครับ แค่เล่นให้แค่นี้ให้ทุกคนดูนะว่าวิธีเล่นเนี่ยมันเล่นอย่างไรนะให้ทุกคนดูเอาเองนะครับ แล้วจีนอไปยิงพุ่งหน้าหายโอ้โหตายกันเป็นเบื่อ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกระชียูด้วยนะครับผมโอ้ยบ๊ายบาย